สวัสดีครับ ผมที Jetset'er นะครับ ต้องบอกว่าเป็นโชคดีของแฟนๆ Mask Rider ที่ประเทศไทยมากๆ ผมเคยไปดูพวกนิทรรศการนะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้ประเทศไทยได้จัดแบบนี้บ้าง แล้ววันนี้ผมมาเห็นแล้วแบบ คือมันแบบอลังการมากครับ เราเข้าไปเนี่ย ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ผมบอกเลยว่ากรี๊ดแน่นอน ห้องแรกก็เอาแล้วนะครับ แล้วแบบห้องท้ายๆนี่หนักเลยนะครับ เป็นของ rare ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ต้องบอกว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงต้องมาครับ ผมชอบที่เป็นภาพสเก็ต คือเหมือนกับเป็นภาพแรก ๆ ในการออกแบบมาสค์ไรเดอร์เลย หลาย ๆ คนอาจจะทราบดีแล้วว่าจริง ๆ มันไม่ใช่มดนะ มันเป็นตั๊กแตน ผมก็จำได้ว่าเออจริง ๆ มันคือตั๊กแตน การที่เขาวาดตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ย หน้าตาตรงนั้นน่ะก็คือมันเหมือนตั๊กแตนมากกว่า แต่พอพัฒนาไปเรื่อย ๆ เนี่ย พอมองไปเออ ก็ไม่แปลกใจที่คนไทยเรียกว่ามด ห้องที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นห้องที่มีแบบเป็นมาสค์ไรเดอร์เรียงกันหลาย ๆ ตัวและไซส์แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับโอ้เข้าไปรู้สึกแบบโอ้อลังการมาก คือไม่เคยเห็นที่ไหนใหญ่โตขนาดนี้มาก่อน สุดยอดมากครับ เชิญชวนนะครับแฟนๆ Mask Rider นะครับ ใครที่ชื่นชอบผมว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง หรือใครที่โตมากับ Mask Rider สักครั้งหนึ่งควรมาดูครับ เพราะว่าที่นี่จัดได้ดีมากจริง รับรองว่าโดนใจทุกคนแน่นอน ห้าสิบ ปี Mask Rider Exhibition เปิดแล้ววันนี้ครับผม
The Masked Rider Exhibition ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์การค้า MBK Center ชั้น สี่ Zone A ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ สิบ Event